โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X สอง นะคะทุกคน ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Treasure of aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำสาวใจของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ลิมาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้า นะทุกคน พกงบมา แปดสิบ ทุกคนนะมาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time จะมาปั้นทุนนะคะทุกคนนะ ก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็ลิงก์ด้านใต้คลิปนะคะแม่อะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคน มาดูกันว่าลิจะปั้นได้ไหมทุกคนอะ หมุนไปเลยทุกคนเสี่ยงโชคเสี่ยงใจไป <laughs> bet แปด bet สิบทุกคนอะ ถ้าเข้านี่คือเป็นต่อเลยเนาะฟรีเกมเนี่ย ฟึบฟึบ มาอีกรอบหนึ่งทุกคน วันนี้นะคะทุกคนลิขอเล่นมากกว่า ทุนก็จะหยุดนะทุกคนโอ้เสียดายมากไม่ได้เข้าว่ะ ไม่เป็นไรทุกคนนะ ไม่เป็นไร ต้องรอดนะแม่ อะ bet สิบไม่น่าจะรอดนะทุกคนนะขอลด bet เป็น bet เจ็ดแล้วทุกคนหมุนไป หนึ่งพัน ครั้งเลยทุกคนนะ หมุนไปค่ะแม่หมุนไปค่ะแม่ วันนี้ขอแบบ ทุนน้อยขอไม่นานนะทุกคนนะขอมากกว่า ได้มากกว่าทุนก็เลิกแล้วทุกคนนะวันนี้ <laughs> ดูสิฉันจะรอดไหม สาวทำสาวใจของเราวันนี้นะทุกคนนะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะทุกคนนะ ฝากกดติดตาม ช่อง Lisa Slot X สอง ด้วยนะทุกคนแล้วก็ ช่องสำรองนะคะที่ลิปักไว้หน้าโปรไฟล์นะคะแม่ วิฉันรอเอ เออบักเอสวย บักเคด้วย วิ ตื่นเลยค่ะแม่ ตาโตเลย กระโดดมาอย่างไกลค่ะแม่ ทุนแปดสิบทุกคนกระโดดมาห้าร้อยแล้วเออ วันนี้สาวถ้ำคือแบบไหลแท้ล่ะ อ่ะ กลับมาเบ็ดสิบเหมือนเดิมทุกคนหมุนไปห้าสิบหมุนนะ ว้าสาวถ้ำมาทุกคนวันนี้ เออนางกำลังมากำลังมา อ่ะขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันทุกคนนะ น่าจะจวดจ้าดอยู่นะทุกคนนะ ยังไงอุ้ย สวย สวยเลยอะ เรียนเบ็ดได้เข้าฟรีเกมเลย สุดยอดแม่ ขอแบบปังบุริเย่นะ เบ็ดยี่เนี่ย ยังไงหรือซีหมุน <laughs> อย่าบอกนะว่าฟรีเกมคือฟรีเกลือ ทุกคนมันไม่มีแววที่จะแตกเลยวะ เฮ้ย ทำจริง โว้ ฟรีเกลือ น่าเกลียดมาก เฮ้ย ตกใจ ทุกคน อะไรวะเนี่ย โว้ โว้ ลดเบ็ดก็ได้วะ หมุนเหมือนเดิมทุกคน ห้าสิบหมุน โอ้โห ฟรีเกลือทุกคน น่าเกลียดมาก หัวจะปวดเอา อุ้ย ให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งฟรีเกม ให้แก้ตัวอีกรอบหนึ่งฟรีเกม <laughs> โอ้โห เมื่อกี้น่าเกลียดมากทุกคน เกลือมาก สาวถ้ำเรา ฟรีเกลือนะทุกคนนะ โอ้โห โดนขั้นด้วยเค อ่ะ ขอเบ็ดยี่อีกรอบหนึ่งทุกคนนะ จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่สามารถเบ็ดสูงได้มากกว่านี้แล้วนะ เพราะว่ามันเหลือแค่สี่ร้อยทุกคน เอ เข้าไหม เอ เออ ดีไม่เข้า เออ scatter scatter ยังไง รอเธออยู่นะ ฟรีเกม ทุกคนสาวถ้ำวันนี้คือแบบ เดี๋ยวดูดคืน เดี๋ยว เดี๋ยวให้คือลิว่าตอนนี้นะคะลิได้มากกว่าทุนแล้วนะ เพราะว่าทุนแปดสิบทุกคนก็แตกมาเจ็ดร้อยแล้วแม่นะ เดี๋ยวลิไปถอนก่อนทุกคนนะ ก็ เอ่อ เกมนี้น่าจะหยุดอยู่ที่เจ็ดร้อยนี่แหละทุกคนนะ โอเค ทุกคนใครที่ชอบเกมนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะทุกคน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กดติดตามช่องสำรองของลีไว้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน โอเค เจอกันเกมหน้านะทุกคนนะ สาวทำวันนี้คืองง เดี๋ยวให้เดี๋ยวดูคืนงง ตามไม่ทันละแม่ โอเคทุกคน see you see you ค่ะ